ขับพ้นพื้นที่พระลินสายมู และพระบัวไลเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีชี้ประพฤติผิดร้ายแรง สี่ ข้อ มีรายงานที่อุดรธานีรายงานว่ามีคำสั่งเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีธรรมยุตลงวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องให้พระลินสุจิตโตและพระบัวไลเอกคคจิตโตซึ่งเป็นพระน้องชายพ้นจากเขตการปกครองคณะสงฆ์จังหวัดอุดรธานีธรรมยุตโดยมีข้อความว่าตามพฤติกรรมที่ปรากฏของพระลินสุจิตโตและพระบัวไลเอกคจิตโตจากสปป.ลาว โดยได้พำนักอยู่ที่วัดป่าดอนบ้านเทือน ตำบลกลางใหญ่ อำเภอบางผือ จังหวัดอุดรธานี มีพฤติกรรมชอบประพฤติมิอยู่ในโอวาทและคำสั่งเจ้าคณะปกครองที่สั่งโดยชอบดังนี้ หนึ่ง ประพฤติตนไม่สำรวมระวังต่อพระธรรมวินัยและและธรรมเนียมปฏิบัติแห่งคณะสงฆ์จังหวัดอุดรธานีธรรมยุต สอง มีพฤติกรรมมอมเมาประชาชนด้วยอวิชชาโดยการเขียนเลขยันต์ลงตามเนื้อตามตัวหรือฝ่ามืออันเป็นการสร้างความหลงผิดต่อหลักพระพุทธศาสนา สาม การไม่สำรวมระวังในการสื่อสารผ่านสื่อโซเชียลก่อให้เกิดความเสียหายต่อคณะสงฆ์จังหวัดอุดรธานีธรรมยุต สี่ ประพฤติตนมิอยู่ในโอวาทของเจ้าคณะปกครองและละเมิดคำสั่ง ซึ่งการกระทำของพระลินสุจิตโตและพระบัวไลเอกคจิตโตตามที่ปรากฏข้างต้นนั้นถือว่าเป็นการประพฤติผิดอย่างร้ายแรงก่อให้เกิดความเสียหายและเสื่อมเสียต่อเจ้าคณะผู้ปกครองและปัจจุบันไม่ได้สังกัดวัดในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดอุดรธานีธรรมยุตดังนั้นอาศัยอำนาจตามกฎมหาเถรสมาคมการปกครองสงฆ์เพื่อรักษาความเรียบร้อยดีงามแห่งคณะสงฆ์จึงสั่งให้พระลินสุจิตโตและพระบัวไลเอกคจิตโตพ้นจากเขตการปกครองคณะสงฆ์จังหวัดอุดรธานีธรรมยุตโดยกำหนดเป็นเวลา เจ็ด วันนับตั้งแต่มีคำสั่งนี้ สำหรับพระลินสุจิตโตและพระบัวไลเอกคจิตโตเป็นชาวสปป.ลาวก่อนหน้านี้มีเรื่องดราม่าสนั่นโซเชียลที่ทุบถ้ำน้ำตกพญานาคทิ้งโดยพระลินอ้างว่าก่อสร้างมาเกือบสามล้านแต่นั่งสมาธิพบเจ้าที่บอกให้ทุบทิ้งเพราะมีของต่ำยัดอยู่ในลำตัวพญานาคเมื่อไปทุบก็ปรากฏว่าเจอชุดเสื้อผ้าเก่าโรงพยาบาลบ้านผือชุดชั้นในกางเกงในยัดใส่ไว้ที่ลำตัวพญานาคจำนวนมากแต่เป็นเรื่องที่คลางแคลงสงสัยของชาวเน็ตจำนวนมากสงสัยว่าพระสร้างคอนเทนต์หรือไม่จนพระลินออกมาตอบโต้ล่าสุดทราบว่าขณะนี้พระลินเดินทางไปยังสปป.ลาวและก็จะเดินทางกลับมาวัดในอีกเจ็ดวัน